โต๊ะซักผ้าครับ นี่ก็ซักผ้าที่อบผ้า มันมายืนกันอยู่ที่อบอันนี้ กันมายืนกันตรงนี้ก็อาบน้ำ อาบน้ำเลย อาบน้ำ อาบน้ำเลยเนาะ ยืนตรงนี้ก็อาบน้ำ ถูสบู่ไหม ถูไหมสบู่ อาบน้ำให้น้องมุมิครับวันนี้
หนูไม่อยากถู หนูไม่อยากถู
ถูสบู่ไหมลูก
หนูไม่อยากถู
กีตาร์ปุ๊ดปีดรถล้างตาก่อน อาบน้ำเนาะ
อาบน้ำมือจานี่ อาบน้ำมือจานี่ มาจะอาบน้ำตาผมแล้ว เลยจะถูสบู่แล้ว เลยจะ
อาบน้ำถูสบู่ก่อนเนาะ ถูสบู่ก่อนเนาะ
อย่าไปโลตัส ไปทำไม ไปทำไม
ถูสบู่ให้น้องก่อนครับ สบู่เขา
เอาอะไรอ่ะ
อาบน้ำนะจ๊ะตัวเอง
สบู่ข้าเขาขี้บ่น
อย่าไปก่อนเลย <laughs> มุมิ สบู่ไม่ได้ล้างน้ำที่